ดีครับ สวัสดีครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะ ขวด เดียวฟอกกิ้งอยู่ไหนฟอกกิ้ง ฟอกกิ้งอยู่ไหนครับนี่ไงฟอกกิ้ง ฟอกกิ้งมาหน่อย ฮัลโหล นี่ฟอกกิ้ง อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ฉีดแล้วนะ
อย่าเอ้ย
ทำดีทำอะไรครับ
เอาป๊าป๊ามาทำแต่เข้ามาหน่อย
อะไรนะ
เดี๋ยวกูเข้ามา
โค้ดไม่มาเนี่ย ทำดี stand up please โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะ กับขวดแล้วนะ ปึ๊บขวดเยอะนี่เลย สั่งตั้งหลักอย่าโอ้ยเลี้ยวกล้องทำไมอ่ะว้า อันนี้โอเคแล้ว อึ๊บ นี่อันนี้เดี๋ยวเราแกะอันนี้นะครับ เชเด
เวลาแกะต้อง safety มือ
โอ้ safety มือด้วยนะครับ
แล้วเวลาบาดเจ็บนะ
อันนี้ขวดที่หนึ่ง ขวดที่สอง
เอาน้ำมากันนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกรอกลูกเราเอาขวดออกมาก่อนขวดที่สาม
จ้า
ขวดที่สี
ป้าหลบก่อน่ป๊าป๊า
ขวดที่ห้า
จะทำนี่นับก่อน
ไม่ต้องฉีดลงไปไม่ต้องฉีดขวดที่หก ขวดที่เจ็ด ขวดที่แปด ขวดที่เก้า ขวดที่10เดี๋ยวเราเอามาวางตรงนี้ก่อนนะ
มานับด้วยสิ มาตรงนี้ไหม
อันนี้ไม่มีฝา ฝาอยู่ไหนเนาะ ฝาครับอยู่ไหนนี่ฝาอยู่ตรงนี้ นี่เขา นี่ฝา
เอ๊ะ
อ๋อเขาแทอ๋ออันนี้ขวดเล็กนี่นะ แล้วก็อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ก็ขวดเล็กอันนี้10ขวดอันนี้10ขวดเป็น20ขวด อ๋ออันนี้คือฝา อ๋อมีฝาปิดข้างในด้วย
ป้าขอด้วยนะ
อันนี้นะครับอันนี้คือฝา
เออ ต้องทีละอันนะคะเด็กๆ เรา
อันนี้เป็น ขวด 60 มิล สั่งมา 20 ขวด
ไม่ใช่ขวดนะคะ
ใช่
จ้า
อันนี้ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 อันนี้ 10 ขวด
อีกถุงหนึ่ง
อีกถุงนึง อันนี้ก็อีก 10 ขวด อันนี้มีสี green and purple and orange and
Pinky
yes
orange
yes 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 10 okay
Green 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 purple purple purple.
<laughs> Yes, purple and green, good job. โอเค โดนตัว อันนี้เดี๋ยวป๊าป๊าจะเอาฝาขวดมาปิดอันนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเอาไปแบบนี้ เนี่ย โอ้ God.
อันนี้คือฝาด้านใน อันนี้อย่าเพิ่งเพื่อความสะอาดนะครับ เพื่อความสะอาดอย่าเพิ่งนะครับลูก นะ อันนี้ป๊าป๊าค่อยๆแกะให้
นมล่ะ
นี่เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวให้กินนม อันนี้คือฝาขวดนะ ตะแนว โอ้เขาเป็นเจาะรูตรงกลางให้ด้วยนี่ นี่ one two อันนี้ มีตรงกลางบีบปื๊ดๆได้เลยอ๋อ
ไม่
โอ้เจ็บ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  อันนี้เดี๋ยวเรายังไม่ใส่นะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไปก่อน one ทำดีปิด เสร็จแล้วเอามา เสร็จแล้ว one ปิด two พูดด้วยปิดเสร็จแล้ว two
Two.
yes ต่อไป next
Yeah.
Three
Three.
yes
Three.
good
Yes.
ขวดต่อไป
Bye.
Four
Stinking.
Four พูดยัง
Four, four,
This is five.
four, five.
Yeah. And six
Six.
and
And
six.
seven.
Yeah.
Seven.
<laughs> Good job. And
Everybody Five
No and
and two
no and
and
A
eight
yes. Okay. And
and four
no and
six
not
nine.
yes.
เดี๋ยวจะไปแล้วกันนะ This
This is
five
no 10
10
10 โอเค
10.
โอเค เดี๋ยวเราทำ10ขวดนี้นะ พอละ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บก่อน เก็บก่อนนะจ๊ะ อันนี้เรายังไม่แกะนะครับ เก็บไว้ก่อน
Up.
มานี่ โอเค
Up.
เดี๋ยวเราถ่ายแค่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปกรอกน้ำ เราจะไปกรอกน้ำยากัน
เหนื่อยจัง
<laughs> อะไรใครเหนื่อย
หายไปไหน?